วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนก็คือเมื่อวันศุกร์ใช่ไหมครับ
ใช่วันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองค่ะ อืม
คณะกรรมาธิการกิจการองค์กรอิสระ
อิสระตามรัฐธรรมนูญ
ตามรัฐธรรมนูญของวุฒิสภา
ค่ะ
ก็พูดง่ายกมธ.องค์กรอิสระของวุฒิ
ค่ะ
เขาได้ทำหนังสือด่วนที่สุด
ค่ะ เรื่อง
เรื่อง
ข้อเสนอแนะเพื่อประกอบการพิจารณาของคณะกรรมการการเลือกตั้ง กรณีมีเหตุอันควรสงสัยเกี่ยวกับการเลือกสมาชิกวุฒิสภาไม่เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม กราบเรียนประธานกรรมการการเลือกตั้ง ท่านอิทธิพรบุญประคอง
เอาบาร์ข้างล่างออกก็ได้นะครับ
ค่ะ กราบเรียนประธานกรรมการการเลือกตั้งค่ะ ท่านอิทธิพรบุญประคอง อืม
หัวเราะหนึ่งที โอเค
อ่ะ
อ่ะ โอเคเอากันแค่นี้ก็แล้วกัน
เนื้อหาสาระก็ทำนองเดียวกันนั่นแหละ เสนอแนะเนี่ย ว่าให้ reset ใหม่การเลือกสวรอบนี้
เอางี้
ถ้าพูดตรงๆนะ
เอางี้ คนที่ทำหนังสือฉบับนี้เข้ามาก็คืออาจารย์กล้านรงค์จันทิกในฐานะที่เป็นประธานคณะ
กมธ. ชุดนี้
กรรมาธิการกิจการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญวุฒิสภา
ค่ะ ใช่ค่ะ
สาระอยู่ตรงนี้
ค่ะ
สาระอยู่ตรงนี้
อืม
อยู่ในหน้าแรกตอนท้ายๆ
ค่ะ
ดังนั้นดังนั้นคณะกรรมาธิการจึงมีความเห็นว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งควรพิจารณาใช้อำนาจตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมาตราห้าสิบเก้าซึ่งกำหนดว่า ซึ่งกำหนดว่า
ก่อนประกาศผลการเลือก หากมีเหตุอันควรสงสัยว่าการเลือกมิได้เป็นไปโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรม ให้คณะกรรมการมีอำนาจสั่งระงับยับยั้งแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกการเลือกและสั่งให้ดำเนินการเลือกใหม่หรือนับคะแนนใหม่
โอเค
อืม
โอเคหากมีเหตุอันควรสงสัยว่าการเลือกมิได้เป็นไปโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรม
ค่ะ ค่ะ
กกต.มีอำนาจในการสั่งระงับก็ได้
ใช่ค่ะ
ยับยั้งก็ได้
ใช่ค่ะ
แก้ไขก็ได้
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนแปลงก็ได้ยกเลิกการเลือกก็ได้สั่งให้เลือกใหม่ก็ได้หรือนับคะแนนใหม่ก็ได้
เลือกใหม่ นับคะแนนใหม่ก็ได้ ได้หมด
ความหมายของอาจารย์กล้านรงค์ครั้งนี้ต้องการจะให้ กกต.
ล้มเลือกรอบนี้
เบรก เบรก การประกาศรับรองผลการเลือกเอาไว้ก่อนจนกว่าจะตรวจสอบอะไรต่อไม่อะไรเสร็จแล้ว
ค่ะ
หรือ reset มาเลยเลือกใหม่
อืม ล้มกระดานทำใหม่นับหนึ่งใหม่หรือเปล่า
นับหนึ่งใหม่ไม่แน่ใจเอาละครับปัญหามันเยอะนะ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
ดังนั้นเราจะต่อสายไปที่
อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรค่ะ เป็นอดีตกกต.ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์สมชัยคะ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์สวัสดีครับ
อาจารย์ผมอยากจะ kick off บทบทสนทนาวันนี้ด้วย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 ประเด็นร้อนจากอาจารย์กล้านรงค์นะ ทางกรรมาธิการของวุฒิ เขาเสนอไปดังนั้น ถอดรหัสอย่างไรดีเขาอยากจะให้มีการรีเซ็ตการเลือกหรือตรวจสอบให้จบก่อนแล้วค่อยประกาศรับรองผลลองอ่านทางของ วุฒิเขาสักนิดหนึ่งสิครับ
เขาอยากได้แบบไหนคะอืม
คือ คือต้องยอมรับนะครับว่าในกระแสสังคมขณะนี้เนี่ย เอ่อพูดกันมากถึงผลของการเลือกสวที่ออกมานะครับว่า เอ่อดูแล้วเนี่ย อาจจะทำให้สวนั้นเนี่ย ขาดความเป็นกลาง
ครับ
นะครับปลอดเอ่อไม่ปลอดจากการเมืองแล้วก็อาจจะเป็นปัญหาในเชิงของคุณสมบัติของคนที่เข้ามาเป็นสวอยู่พอสมควร
อืม ครับ
เอ่อ เข้าใจว่าหลายวงการคุยกัน นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของสวชุดปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ก็คงจะมีการคุยกันพอสมควร
ครับ
ตอนนี้การเป็นสวชุดปัจจุบันเนี่ยผมว่าบางทีท่านเองท่านก็อาจจะลังเลเหมือนกันว่า เอ่อจะออกมาท้วงติงได้แล้วเหมาะสมหรือไม่
ครับ
เพราะว่าคนก็จะมองในมุมที่ว่าอ้าวก็อยากอยู่ต่อนี่นะก็เลยออกมาพูดแบบนี้อะไรทำนองแบบนี้นะครับ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็คงจะเป็นเรื่องซึ่งลำบากแก่ท่านพอสมควร
ครับ
ตอนนี้เอ่อสิ่งซึ่งทางกรรมาธิการ เข้าใจว่าน่าจะมีมากกว่าหนึ่งชุดนะครับ
ครับ
เอ่อมีความเห็นแล้วก็ส่งไปยังกกตนั้นเนี่ย ก็อาจจะเป็นเพียงแค่เสียงทักท้วง
ครับ
นะครับ เอ่อไม่ใช่เป็นเสียงเตือนนะครับไม่ใช่เป็นการ
อืม
เอ่อที่จะบอกว่าถ้าทำหรือไม่ทำแล้วจะเป็นปัญหาอย่างไร
อืม
เอ่อดังนั้นเนี่ย ผมถ้าให้ผมประเมินน้ำหนักเนี่ย ผมยังคิดว่าน้ำหนักยังไม่เพียงพอครับ
น้ำหนัก
ที่จะทำให้กกต
ยังไม่เพียงพอ
เชื่อว่าน้ำหนักจากหนังสือของวุฒิยังไม่มากพอที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆว่างั้นเถอะ
มีการทบทวน ใช่ครับคือคือเอาง่ายๆเนี่ยสมมติกกตฟังง่ายๆเลยนะแล้วก็บอกว่าอ้าวจัดการเลือกใหม่เนี่ย ก็จะมีคำถามกลับไปทีหนึ่งอ้าวแล้วที่ผ่านมากกตทำงานแย่ใช่ไหมรับผิดชอบอะไรไหมเงินที่ใช้ไปเป็นพันล้านเนี่ยนะ
ครับ ครับ
เอ่อจะรับผิดชอบกันอย่างไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นการตัดสินใจของกกตนั้นเนี่ยถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรที่มัน
ครับ
รุนแรงจริงๆ ถึงขนาดว่าจะต้องทำฮาราคิรีตัวเองนะ
ครับ
สังหารตัวเองเนี่ยไม่มีทางทำหรอกครับนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเอ่อก็คงจะเป็นอีกความเห็นหนึ่งซึ่งมีต่อสังคมแล้วก็ส่งไปถึงกกต
ครับ
นะครับแต่กกตเองจะแสดงบทบาท เอ่อรับฟังประวิงเวลาในการประกาศออกไปเล็กน้อยอะไรทำนองแบบนี้เนี่ย
ครับ
มันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความรู้สึกว่าเออดูดูดีเออฟังนิดนึงนะฮะแล้วก็ตรวจสอบนิดนึงอะไรประมาณแบบนั้น
ครับ
แต่คงไม่สามารถที่จะไปดึงเรื่องนะถึงขนาดว่าจะไม่มีการประกาศแล้วก็มีการเลือกสวกันใหม่ได้ครับ
ครับ ครับ ดังนั้นอาจารย์กำลังอ่านทางกำลังอ่านใจกกตว่าจะเดินหน้าจะเดินต่อจะประกาศรับรองผลว่ากันอย่างนั้นเถอะ แต่อาจจะต้องมีลีลา มีลีลาภาษากายมีการแสดงมีบทที่จะต้องนำเสนออะไรสักนิดหนึ่งให้มันดูเนียนๆนิดหนึ่งแต่เขาจะ
นี่คุณดนัยพูดเองนะฮะ
อ้าวอาจารย์ไม่ได้คิดอย่างนั้นใช่ไหมคะ
อาจารย์อย่ายืมปากผมสิอาจารย์
<laughs>
ผมรู้นะอาจารย์คิดอะไรอยู่ในใจ
<laughs>
อืม
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ก็คือก็คืออ่านทางเขาว่าเขาคงจะเดินต่อนั่นแหละแต่อาจจะต้องมีอะไรนิดหนึ่งพอแก้เขินแก้โขยเล็กๆน้อยๆถูกไหมครับเช่นรับรองไปก่อนเลือกประธานเลือกรองประธานเสร็จสรรพเรียบร้อยก็จะสอยสักสี่ห้าคนพอเป็นพิธีอะไรประมาณนั้นถูกต้องไหมฮะอ่านทางอย่างนั้นใช่ไหม
คุณดนัยพูดเองหมดแล้วครับ ตามนั้นแหละครับ
อ่านทางอย่างนั้นนะ
แต่ตามนั้นใช่ไหมคะ <laughs> อืม
และจะเกิดอะไรขึ้นกับการเมืองไทยกับประเทศไทยถ้า
คือ
ถ้าตามนั้น
อืมถ้าออกมาเป็นแบบนี้
คือ คือการเลือกสวเนี่ย หลายคนพยายามให้ความหวัง แล้วก็บอกว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองของการเมืองไทย ก็คือจะได้สวที่เป็นกลาง มีความรู้ความสามารถเข้าไปทำหน้าที่อย่างในที่สุดเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะมีการตรวจสอบถ่วงดุลบ้างในเรื่องทางการเมือง ในเมื่อทางสภาผู้แทนนั้นเนี่ย ก็เสียงข้างมากก็ไปทางหนึ่งแล้วใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้ทางสวเองเมื่อเข้าไปเนี่ย หลายคนก็ตั้งความหวังครับว่าอาจจะได้คนซึ่งเข้าไปทำหน้าที่นะครับ
ครับ
ดีกว่า ใช้คำว่าดีกว่าแล้วกัน
ครับ
สวชุดที่กำลังจะหมดวาระนะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้ถ้ามองจากผลที่ออกมา เอ่อ ผมเข้าใจว่าหน้าตาไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่
ครับ
อืม
หน้าตาดีขึ้น ใช่ว่าหน้าตาดีขึ้น ก็มีสัดส่วนของสวอิสระ
อืม
สัดส่วนของสวที่ตรงกับกลุ่มวิชาชีพของตัวเอง
อืม
แล้วก็มีความรู้ความสามารถ
อืม
มีประสบการณ์การทำงานจริง
ครับ
เข้าไปได้จำนวนหนึ่ง แต่ไม่มากนัก
ครับ ครับ
แต่เป็นสวซึ่งอาจจะมีคนซึ่งสนับสนุนอยู่ข้างหลัง
ครับ
นะครับ ทั้งๆที่จริงๆแล้วถ้าเปรียบในเชิงความรู้ความสามารถแล้วเนี่ย เราก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นัก ทำไมมาเป็นสวได้ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
ครับ
ก็เอาเป็นว่าหน้าตาดีกว่านะครับ แต่จะทำงานให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองต่างๆเนี่ย
ครับ
น่าจะยาก
ครับ
น่าจะยากอืม
แล้วก็เรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญก็อย่าไปหวัง
ครับ
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าทางฝ่ายการเมืองหลักเนี่ยนะ ในฝ่ายของสภาเขาจะว่ายังไงเป็นหลักมากกว่า
อืม
การที่จะริเริ่มโดยทางฝั่งสวเองก็คงทำไม่ได้อยู่แล้วล่ะ
ครับ
นะครับ
อืม
ส่วนเรื่องของการเลือกสวแบบนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายหรือไม่ เอ่อ จะมีการเปลี่ยนแปลงกติกาหรือไม่นะครับ ถ้าให้ผมทายไม่ครับ
ไม่
นะ
ไม่
เปลี่ยน
ไม่
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนครับ ไม่เปลี่ยนครับ
ค่ะ
เพราะว่า เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า เอ่อ สมมุตินะครับว่าคนส่วนใหญ่ที่อยู่ในวุฒิสภาเนี่ย เขาได้มาด้วยวิธีการแบบนี้
ครับ
แล้วเขาก็พอใจที่จะ ใช้วิธีการแบบนี้เพื่อให้ได้คนที่มีหน้าตาแบบนี้เข้ามาใหม่ในรอบถัดไปเนี่ย
ครับ ครับ
คำถามคือจะไปเปลี่ยนทำไม
นั่นน่ะสิ
อืม
นั่นน่ะสิครับ เพราะเพราะถ้าจะเปลี่ยนกติกาก็ต้องไปแก้รัฐธรรมนูญถ้าจะแก้รัฐธรรมนูญสวต้องเล่นด้วยถ้าสวเขา happy กับไอ้กติกาอย่างนี้เขาไม่เล่นด้วยมันก็แก้รัฐธรรมนูญไม่ได้เมื่อแก้รัฐธรรมนูญแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้มันก็เปลี่ยนกติกาไม่ได้มันก็วนอยู่แค่นี้ถูกไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ก็เขาวิจารณ์กันนะครับว่า เราหนีสวลากตั้งมาเจอสวจัดตั้ง เราหนีสภาเผด็จการมาเจอสภาบ้านใหญ่สภาสาขาพรรคการเมือง ตกลงของเก่ากับของใหม่อะไรน่ากลัวกว่ากันอาจารย์
เออเราหนีสภากดปุ่มโดยคนคนเดียว มาเจอสภากดปุ่มโดยฝ่ายการเมืองด้วยครับ
ครับ
อืม
ครับ เออถามว่าอะไรดีกว่ากันคือ
อะไรดีกว่ากันค่ะ
ใช้คำว่ายังไม่ดีที่สุดแล้วกันใช้ประโยคนี้แล้วกัน มันก็อาจจะเป็นการพัฒนาในทางที่อาจจะเพิ่มดีขึ้นมาบ้างเล็กน้อยอย่างที่ผมว่านะครับว่า
อืม ครับ
ในสัดส่วนของคนที่เข้าไปสองร้อยคนเนี่ย
อืม
เราอย่าไปมองเหมาเข่งว่าเขาเป็นปัญหาทั้งหมดนะครับหลายคนเป็นคนเก่งคนดีจริงฮะผมยอมรับ
โอเค ครับ ครับครับครับ
นะครับก็หลุดเข้าไปได้ท้ายๆบัญชีอ่ะใช้ประโยคนี้แล้วกัน
โอเคโอเคเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าอาจจะมีเสียงอิสระหลุดเข้าไปสักเอ่อยี่สิบสามสิบคนเนี่ยนะครับ
นะเพราะว่า ครับผมครับประมาณนั้น
มองอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือก็คือมองบวกสักนิดหนึ่งมองโลกสวยสักนิดหนึ่งปลอบใจตัวเองสักนิดหนึ่งมีเสียงอิสระเข้าไปตั้งยี่สิบสามสิบคนก็ยังดีอะไรประมาณนั้นใช่ไหมอาจารย์
อืม
ครับใช่ครับแต่อยากให้กรรมการการเลือกตั้งเนี่ยเอาจริงเอาจังกับการจัดการทุจริตที่เกิดขึ้น
ฮะ
เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องประเภทว่าเงียบๆนะทุกคนรู้ไปทั่วนะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็หลักฐานต่างๆผมก็เชื่อว่ามีมากพอสมควร ยกตัวอย่างเช่น มีการไปประชุมกันตามโรงแรมนู้นโรงแรมนี้ นะฮะมีการเสนอประโยชน์นะครับให้กับคนซึ่งจะเลือกเป็นกลุ่มเป็นก้อน เอ่อมีโพยนะซึ่งหลุดออกมาหลายโพยเหลือเกินตอนนี้นะครับหลักฐานต่างๆ พยานบุคคลต่างๆผมก็คิดว่ามีความพร้อมพอสมควรนะครับ ดังนั้นเนี่ย
ครับ
กรรมการการเลือกตั้ง ต้องเอาจริงเอาจังฮะ
โอเค
อืม
แล้วก็ต้องกลับไปทบทวนตัวเองด้วยว่ากติกาหลายๆอย่าง ที่มาจากการกำหนดของกรรมการการเลือกตั้งเอง
อืม
ไม่ใช่ไปโทษรัฐธรรมนูญโทษกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนะฮะไอ้ที่เป็นระเบียบของคุณเองเนี่ย
อืม อืม อืม
ที่ออกออกมาแล้วเป็นปัญหาสารพัดเนี่ย
อืม
ทำให้ไม่มีการรับรองคุณสมบัติ
อืม
โดยหลักฐานนะฮะคือรับรองตอนนี้รับรองโดยบุคคลคนเดียว
อืม อืม
จะอยู่กลุ่มไหนก็อยู่กลุ่มนั้นได้เลยอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
ครับ
มันทำให้เกิดการ วางแผนเทโลกันไปสมัครเป็นกลุ่มเป็นก้อนใหญ่ๆแล้วก็ชนะไปในแต่ละรอบแต่ละรอบ คนเหล่านี้เนี่ยท้ายที่สุดแม้จะไม่ได้มาเป็นสวแต่เขาเป็นตัวส่งอะนะเขาก็
โอเค
ค่ะ
เป็นตัวเบียดอะทั้งส่งทั้งเบียดคนอื่น
ครับ ครับ
นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยกกต.อย่าคิดว่าเป็นสิ่งที่น่าพึงพอใจแล้วครับ
ครับ
ถ้าท่านเป็นกกต.ท่านต้องทำหน้าที่ในการที่จะเสนอแนะให้มีการแก้ไขปรับปรุง เพราะฉะนั้นตัวกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยอย่าเพิ่งไปหวังว่าสวเขาจะแก้เอง
ครับ
แต่กกต.ในฐานะที่เป็นผู้ดูแลรักษาการตามกฎหมายเนี่ยจะต้องมองให้เห็นปัญหาและเป็นฝ่ายเสนอผ่านคณะ
โอเค
รัฐมนตรีเข้าสภาครับ
โอเคอาจารย์ทวน กติกามารยาทอีกสักนิดสิครับ แลกโหวตถ้าไม่มีอามิสสินถ้าไม่มีอามิสสินจ้างนี่ไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ผิดครับ
ไม่ผิด
เว้นแต่มีหลักฐานยืนยันได้ว่ามีการ
คือหนึ่งแรก
ได้รับหรือมีการเสนอจ่ายอามิสสินจ้างนั่นแหละการแลกการแลกโหวตจึงจึงจึงจะผิดกฎหมายถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเคเข้าใจแล้ว
การจดโพยเข้าไปก็ไม่ผิดครับ
จดโพยก็ไม่ผิด
อ่า
เอาโผ
อ่า
ไม่ผิดครับ
เข้าไปเอาโพยเข้าไป
ไม่ผิด
ก็ไม่ผิด
ไม่ผิดครับไม่ไม่ผิดครับเพราะว่าเรียนตามตรงคุณดนัย
เออ
ระบบ
จำกัน
ให้คุณ
มันเขียน
ไม่ได้
ดนัย
มาอย่างนี้
อืม
ให้คุณดนัยเข้าไปเลือกนะ โดยที่จะต้องจำสิบเบอร์เนี่ยนะ
ฮะ
ยาก
คุณดนัยไหวไหม
<chuckles>
กติ
ไม่ไหวแล้วครับ
กติกามันเขียนไว้ให้เราต้องพกพกโพยเข้าไปในห้องสอบอะ
แต่จะต้อง ใช่ใช่ครับเพียงแต่ว่าโพยดังกล่าวเนี่ยถ้าเราทำของเราเองทำโน้ตของเราเองไม่ผิด
อืม
โอเค
แต่ถ้าไปรับโพยโดยรับอามิสสินจ้างด้วย
อืม ครับ
แลกประโยชน์บางอย่างด้วยเสนอตำแหน่งบางอย่างในอนาคตด้วยอันนี้ผิดครับ
ครับ ครับ ครับ
จะเป็นเงินก็ดีจะเป็นตำแหน่งก็ดีเดี๋ยวคุณเป็นผู้ช่วยสวนะอ่าเดี๋ยวคุณเป็นที่ปรึกษานะในกรรมาธิการอะไรอย่างนี้เป็นต้นนั่นคือการเสนอให้สัญญาว่าจะให้นะครับ
อืม
ครับ
อันนี้ถือว่าผิดครับ
ครับครับอาจารย์มีคนตั้งข้อสังเกตแบบ ร้ายๆสักนิดหนึ่งเขาต้องตั้งข้อสังเกตว่าคล้ายๆกับกกต.จะปล่อยมือเรื่องการตรวจสอบคุณสมบัติผู้สมัครจะปล่อยมือเรื่อง และมีปัญหาในเรื่องของการตีความคุณสมบัติด้วย เหมือนสมคบคิดอะไรบางประการ อาจารย์เขามองร้ายเกินไปไหมฮะ
อืมถ้ากกต.ตั้งใจ ในการไม่กลั่นกรองไม่ตรวจสอบคุณสมบัตินะครับ ถือว่ากกต.ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ครับอันนี้นะครับ เพราะเราเห็นนะครับว่าอย่างกรณีที่ สมมตินะครับว่า คนซึ่งเขากรอกคุณสมบัติมา แล้วก็แทบจะไม่มีอะไรที่เป็นตัวบ่งบอกเลยว่าอยู่ในกลุ่มอาชีพนี้เนี่ย
ครับ
การรับสมัครดังกล่าวเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นปัญหาแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่รับเนี่ยต้องถือว่า
ครับ
ทำหน้าที่ไม่สมบูรณ์กันแล้วกันน่าจะเรียกว่าถึงขนาดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่เนี่ยก็คงจะต้องไปร้องกันครับ
ครับ ครับ โอเค เอาละครับ คำถามสุดท้ายอาจารย์ สุดท้ายประเทศไทยและการเมืองไทยจะเป็นอย่างไรหลังจากนี้
ไม่มีอะไรครับก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไรก็เหมือนเดิม ก็เพียงแต่ว่าอาจจะมีจุดเปลี่ยนจากนี้ที่อาจจะต้องเฝ้าดูจับตาดูหลายอย่าง เช่น เรื่องของก้าวไกลจะเป็นอย่างไร เรื่องของนายกนะครับจะเป็นอย่างไรใช่ไหมครับ ที่มีการร้องกันไป
ครับ
ค่ะ
เรื่องของการที่จะผ่านกฎหมายประชามติโดยเร็วแค่ไหนอย่างไรนะครับ
โอเค
จะจัดทำประชามติไหมจะมีการเลือกสสรหรือไม่อะไรประมาณนี้
โอเค ครับ
ก็จะเป็นทีละฉากทีละฉากไป
อ่ะ
ครับ
ณวันนี้ก็คงอย่าเพิ่งไป ท้อถอยหมดกำลังใจอะไร ก็มองว่าสิ่งที่เป็นอยู่มันก็ดี
ค่ะ
โอเค
เท่าที่เป็นอยู่นะครับพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่
โอเค
แล้วก็
โอเค
ส่งเสริมเขาฮะ
โอเค
ส่งเสริม
ให้กำลังใจเขาบอกว่าคุณคงจะสามารถทำหน้าที่ในฐานะสมาชิกวุฒิสภาได้อย่างเต็มที่สมเกียรติสมศักดิ์ศรีครับ
โอเค โอเค โอเค
ค่ะ
โอเคครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์
ขอบคุณนะคะ
ครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรค่ะ อดีตกกต
แต่แต่ด้วยความเคารพนะ ผมคิดข้ามช็อตนะ
ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นคะมันจะวุ่นวายไหม
เลือกสวเที่ยวหน้า
อืม
เลือกสวเที่ยวหน้าถ้ายังใช้กติกานี้อยู่นะ
รับรองว่าอะไรจะเกิดขึ้นคะ
การจัดตั้งจะเนียน
กริป
ไร้รอยต่อมากกว่านี้
เพราะว่าคนที่เข้ามาจะไม่มีปัญหาเรื่องคุณสมบัติอย่างนี้ต่อไป
ปฏิบัติการยึดวุฒิสภาจะสมบูรณ์แบบจะเสด็จน้ำมากกว่านี้
ค่ะ เนียนกริบกว่านี้
ใช่
อืม จะไม่มาวิจารณ์กันเรื่องคุณสมบัติจะไปทำหน้าที่ดูกฎหมายได้หรือเปล่าจะไม่มีแน่นอน
รับรองเขาคัดคนมาประเภทที่
คัดเกรด เอ เอ มาเลย
รับรองไม่มีปัญหา
ค่ะ มาทำหน้าที่ได้ด้วย อืม
แล้วมันจะเนียนกริบเลย
ค่ะ อ่ะ รอดู เพราะว่าอาจารย์สมชัยบอกเชื่อว่าเขาน่าจะไม่ปรับกฎกติกานี้ ถ้าไม่เปลี่ยนนะ